It's more fun.
กฤษนะล้วงลูกพรีเมียมอาทิตย์นี้ เปิดประตูสู่อาเซียน ล้วงลึกการเมืองเศรษฐกิจ สังคม วัฒนธรรม เกร็ดความรู้ทุกมิติของประเทศที่มีเกาะมากถึง เจ็ดพันหนึ่งร้อยเจ็ด เกาะ ที่นี่ก็คือประเทศฟิลิปปินส์นั่นเอง กับท่านเอกอัครราชทูต ณ กรุงมะนิลา คุณธนาธิป อุปัติศฤงค์
สวัสดีครับท่านธนาธิปคร
สัวัสดีครับพี่กฤษณาครับ
บ แหมวันนี้ตามท่านทูตมาจาก โตเกียวนะครับ
ครับผม
<laughs> นี่มาอยู่ฟิลิปปินส์นานแค่ไหนครับท่านทูตครับ
ใช่ครับ ผมมาถึงที่นี่วันที่ หก มีนาคมนะครับเอ่อสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครับ
โอ้ก็ยังไม่ถึงปีนะครับ
ครับ ยังครับประมาณ สิบ เดือนแล้วครับ
ท่านทูตครับแล้วในแง่ธุรกิจการค้าการขายระหว่างไทยกับฟิลิปปินส์เนี่ยฟิลิปปินส์มีความสำคัญต่อไทยขนาดไหนครับ
เอ่อคือถือได้ว่าสำคัญมากนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราดูตัวเลขโดยรวมนะครับในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ย เราจะเห็นได้ว่าการค้าระหว่างไทยกับฟิลิปปินส์เนี่ยเพิ่มขึ้น สิบห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับในขณะที่การค้าโดยรวมของประเทศไทยกับอาเซียนทั้งหมดนะครับจะลดลงประมาณ หกเปอร์เซ็นต์
โอ้สวนทางเลยนะครับ
นะครับ นะครับและในตัวเลขนี้ทั้งหมดเนี่ยนะครับใน สาม ไตรมาสแรกเนี่ยเราได้เปรียบดุลการค้าอยู่ประมาณเอ่อ สามพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ สาม billion
โอ้ครับก็ถือว่า
นะครับ ก็ถือได้ว่าประเทศฟิลิปปินส์เนี่ยนะครับขณะนี้เนี่ยเป็นประเทศที่ มีศักยภาพนะครับต่อประเทศไทยในการลงทุนและการค้า ครับ
อืมครับที่ผมมาฟิลิปปินส์ครั้งนี้สังเกตได้อย่างหนึ่งว่า ความแตกต่างระหว่างฐานะประชาชนของฟิลิปปินส์เนี่ยค่อนข้างห่างกันมากนะครับที่จนก็จนกระจายนะครับ
ครับ ครับ
ที่รวยก็มีส่วนใหญ่อยู่ในเมืองชั้นในเงี้ยใช่ไหมครับมันยังไงครับ
ฮะ ครับ ที่พี่กฤษณะเห็นทั้งหมดเนี่ยถูกหมดเลย นะครับเพราะว่าประเทศนี้เองเนี่ยนะครับ
เออ
พูดง่ายๆนะครับในด้านการเกษตรกรรมเนี่ยถือได้ว่า ในอดีตในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เนี่ยนะครับคนไทยเนี่ยมาเรียนประเทศนี้ทางด้านการเกษตรเยอะมาก
แล้วฮะอ๋อ
นะครับ แล้วก็พวก ผู้ใหญ่รุ่นเก่าๆที่เนี่ยนะครับก็จะเล่าให้ผมฟังตลอดนะครับว่าคนฟิลิปปินส์เนี่ยสอนคนไทยในเรื่องการเกษตรจนกระทั่งคนไทยทุกวันนี้เนี่ยทำได้ดีกว่าแล้วก็ส่งข้าวมาขายฟิลิปปินส์
ครับ อื
นะครับซึ่งผมก็เลยบอกว่าโอ๊ยไม่ใช่หรอกเนี่ยเราก็คือเราเข้าใจนะครับว่าเอ่อเขาสอนเราได้ดีนะครับแต่ยังไงก็ตามเนี่ยก็อยากให้เขาได้ได้ชื่นชมนะครับในสิ่งที่เขาสอนเราไปนะครับดังนั้นมันควรจะ
ม ครับ เออ
appreciate กันบ้างฮะ
อืมครับอ๋อก็ดังเรื่องของการเกษตรเลยครับ
ครับ ในอดีตครับในอดีตนะครับแล้วก็ มหาวิทยาลัยก็คือตัว ยู พี Los Baños เลยนะครับซึ่งไอ้ตรงนี้เองเนี่ยในอดีตเนี่ยเยอะมากนะครับจนกระทั่งประธานาธิบดีมาคอสเนี่ยถูก
อืม
ถูกปฏิวัติโดยประชาชนนะครับในปี
ครับ
หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก นะครับหลังจากนั้นเองเนี่ยฟิลิปปินส์ก็ มีการเลือกตั้งนะครับก็มีประธานาธิบดีมาอยู่ประมาณ ห้าหก ท่านแล้ว
ครับ
นะครับแต่ถือได้ว่าไอ้การพัฒนาอย่างต่อเนื่องเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับตอนสมัยที่ เป็น ประธานาธิบดีมาโกสอยู่ในช่วงนั้นเพราะว่าเขาของเขามีกฎอัยการศึกในยุคนั้นนะครับเพราะมันมีปัญหาเรื่องโจรคอมมิวนิสต์พวกภัยคอมมิวนิสต์ต่างๆครับ
อ๋อครับ อืมครับ
สำหรับประเทศไทยกับประเทศฟิลิปปินส์ถือว่าเป็นประเทศที่มีความสัมพันธ์กันมาอย่างยาวนาน โดยเฉพาะด้านการศึกษา ซึ่งที่นี่มีความโดดเด่นในหลาย ๆ สาขาวิชา และจุดแข็งก็คือการใช้ภาษาอังกฤษนั่นเอง ซึ่งนักเรียนไทยเองก็นิยมเดินทางมาเรียนที่นี่เป็นจำนวนมาก อย่างพี่แอดคาราบาว ศิลปินแห่งชาติ นักร้องนักแต่งเพลงเพื่อชีวิตชื่อดัง ก็จบปริญญาจากประเทศฟิลิปปินส์นี้นั่นเองครับ
ทุกวันนี้จำนวนคนไทยที่มาอยู่ฟิลิปปินส์ก็ยังมีจำนวนเยอะอยู่นะครับ
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งนักศึกษาไทยเนี่ยมาศึกษาทางด้าน การแพทย์นะครับคือมาเรียนหมอที่นี่กัน
แล้วฮะ
นะครับครับ
เยอะไหมครับ
ประมาณสองร้อยกว่าคนครับ
ถือว่าเยอะไหมสองร้อยกว่าคน
เยอะครับสองร้อยกว่าคนเยอะเยอะมากนะครับ
แล้วฮะ อ๋อทำไมเขาคนไทยสนใจวิชาการแพทย์ที่นี่ครับเพราะอะไรฮะ
ครับ คือการแพทย์ที่นี่เขาสอนเป็นภาษาอังกฤษ
อ๋อ
นะครับคือหลักหลักสูตรเขาเนี่ยสอนเป็นภาษาอังกฤษหมดนะครับดังนั้น
อืม
คนไทยเนี่ย ถ้าเกิดเกิดอยากจะเรียนภาษาอังกฤษนะครับในลักษณะที่ค่าใช้จ่ายถูกหน่อย
อื
นะครับก็จะมาศึกษาที่ประเทศฟิลิปปินส์กัน
ม โอ
ค้รับ
ครับปัจจุบันนี้นักศึกษาไทยที่มาเรียนที่นี่เยอะขนาดไหนครับพี่ทุกครับ
เราเชื่อได้ว่าน่าจะมีอยู่ประมาณหลักพันนะครับ
ครับ
ครับหลักพันเพียงแต่ว่า
อ๋อ
บางคนเนี่ยมาละมาเนี่ยถ้าเกิดเกิดเขาไม่เดือดร้อนนะฮะเขาก็ไม่มาแจ้งไม่มารายงานตัวต่อสถานทูตดังนั้นยังไงผมก็อยากจะขอ วิงวอนนะครับพี่น้องชาวไทยนะครับที่จะส่งลูกหลานมาเรียนที่ประเทศฟิลิปปินส์เนี่ยยังไงก็ขอความกรุณานะครับช่วยแจ้งนะครับมาติดต่อทางสถานทูตหน่อยนะครับเพราะว่าประเทศฟิลิปปินส์เองเนี่ยเป็นประเทศที่มีภัยพิบัติค่อนข้างจะสูง
อืม
นะครับเดี๋ยวเจอใช่ครับฮะเดี๋ยวก็เจอแผ่นดินไหวหรือไม่ก็เดี๋ยวก็เจอ
ภัยธรรมชาติเนี่ยแหละครับอ๋อ
พายุนะครับดังนั้นทุกครั้งที่มีอะไรเกิดขึ้นมาเนี่ย
พายุ อืม
ทางพณท่านนายกรัฐมนตรีเองเนี่ยนะครับก็ให้ความสำคัญกับความเป็นอยู่ดีนะครับความอยู่อย่างปลอดภัยนะครับของชาวไทยทั้งหมดนะครับดังนั้นผมก็อยากจะวิงวอนนะครับพี่น้องชาวไทยนะครับกรุณานะครับให้บุตรหลานทั้งหมดเนี่ย
ครับ อืม
มารายงานตัวกับทางศาลเอกอัครทูตด้วย
ท่านทูตครับแล้วค่าครองชีพที่ฟิลิปปินส์เนี่ยถูกกว่าหรือแพงกว่าที่เมืองไทยครับ
คือถ้าเกิดกินอย่างของเขาเนี่ยนะฮะมันก็จะกินอีกแบบแบบหนึ่งนะฮะเพราะว่าเราจะสังเกตได้นะครับว่า
อ๋อ
คนที่นี่ชอบทานปลานะครับโดยเฉพาะยิ่งปลานิล นะครับแต่ของเขาเองเนี่ยเวลาขายเนี่ยนะครับคือผมสังเกตดูครอบครัวสี่คนเขาซื้อสี่ตัวโล
อืม
นะครับคือเขาไม่ได้ซื้อแบบตัวแบบกิโลครึ่ง ใหญ่ๆมาแล้วมาแบ่งกันเพราะเขาไม่มีไอ้ลักษณะของการแชร์นะครับคือของใครของมันเลยนะฮะสี่ตัวโลก็เอาปลาไปชิ้นหนึ่งแล้วก็ไปกินคลุกกันเอง
อ๋อ อืม แล้วอ๋อ <laughs>
นะครับดังนั้นมันจะเป็นอย่างนี้หรือไม่ก็หกตัวโล
อ๋อของใครของมัน <laughs> เออ
นะครับดังนั้นเนี่ย คือของใครของมันดังนั้นเนี่ย ทาง ซี พี เองเนี่ยนะฮะบริษัท ซี พี ซี พี เอฟ นะครับก็มีกิจการอยู่ที่นี่เลี้ยงทั้งปลานิลแล้วก็ทางกุ้งนะครับมีทั้งสัตว์บกนะครับไอ้นี่คือคือสัตว์น้ำส่วนสัตว์บกก็จะมีทั้งไก่และหมู
อ๋อ
นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็ถือได้ว่ากิจการเนี่ยก็ก้าวหน้าอย่างดีนะครับบริษัทเบทาโกรเนี่ยก็กำลังจะตามเข้ามาอยู่
อืม อืม แล้วครับอ๋อคนไทยก็มาลงทุนที่ฟิลิปปินส์เยอะเหมือนกันนะครับท่านทูตครับ
นะครับ โอ้เยอะครับมีทั้งสยามซีเมนต์
แล้วครับ
นะครับแล้วก็บริษัทพวกอาหารสัตว์นะครับแล้วก็บริษัท
อ๋อ
ขายบัตรโทรศัพท์ที่บ้านเราชื่อบุญเติมอะฮะมาที่นี่ก็เป็นบริษัทฟอร์สนะครับซึ่งมันจะเป็นการขายโฆษณาด้วยเพราะตู้ตู้อยู่ข้างล่างลงลงลงไปดูได้นะครับพี่ไปเดี๋ยว
แล้วครับ อ๋อครับ
ฮะเพราะเราให้ตั้งตู้อยู่ขายเขาเรียกอะไรฮะขายไอ้เอ่อ airtime ของโทรศัพท์อะครับ
อ๋อ
โดยที่ว่าใส่เข้าไปปั๊บก็เติมเงินได้เลย
ท่านทูตครับแล้วเข้าสู่ประชาคมอาเซียนเนี่ยธุรกิจการท่องเที่ยวของฟิลิปปินส์เขาเขาบูมไหมครับ
ก็เขาคาดหวังเยอะนะครับเพราะนักท่องเที่ยวเขาปีหนึ่งเนี่ยประมาณสี่ล้านคน
โอ้ถือว่าน้อยนะครับ
น้อยครับเพราะว่าตอน
ของเรานี่เกือบสามสิบล้านเลยนะครับของประเทศไทยอะ
ของเราประมาณสามสิบล้านตอนสมัยผมไปที่ญี่ปุ่นใหม่ๆเนี่ยนะครับเมื่อปีสองพันสิบสองเนี่ยทางท่านนายกอาเบะถามบอกเอ้ยนี่อยู่พลเมืองเท่าไหร่ผมบอกประมาณเอ่อหกสิบเจ็ดล้านเขาบอกนักท่องเที่ยวปีเท่าไหร่ผมบอกปีละยี่สิบสามล้านตกใจครับนะครับแล้วก็ไอ้นั่นคือสาเหตุ
ครับ <laughs> นายกญี่ปุ่นตกใจนะฮะ
ฮะคือญี่ปุ่นตกใจบอกเฮ้ยทำไมทำไมนักท่องเที่ยวเยอะขนาดนี้
เพราะของเขา ว่า ของเขายังไม่เยอะเท่าเรานะครับ
ใช่ฮะแล้วแล้วตอนหลังทางท่านนายกอาเบะก็ถามบอกเฮ้ยถ้าเกิดเกิด I waive วีซ่าให้ you เนี่ย you จะมาไหม อ่าเราก็บอกเฮ้ยมา
ยกเว้นวีซ่าวีซ่าไม่ต้องทำวีซ่าเนี่ยมาญี่ปุ่นนะครับ
ใช่ฮะให้ไปเที่ยวญี่ปุ่นพอพอตอนบอกว่าเฮ้ยไปแน่นะครับหลังจากนั้นเองทางญี่ปุ่นยกเลิกวีซ่าปีสองพันสิบสามนะครับนักท่องเที่ยวเนี่ยในปีนั้นปีเดียวนะฮะยกเลิกครึ่งปีสำหรับไทยแล้วก็บางประเทศในอาเซียนนะครับนักท่องเที่ยวจากปีละเจ็ดล้านคนเนี่ยเพิ่มกลายเป็นสิบล้านคนนะครับและทางอาเบะเองเนี่ยเขาบอกเลยว่าภายในปีสองพันยี่สิบซึ่งเป็นปีที่มีโอลิมปิกเขาจะมีนักท่องเที่ยวเอ่อนักท่องเที่ยวมาทั้งหมดยี่สิบล้านคน
เออ อ๋อ โอ้เห็นผลเลยนะครับ โอ้ไล่ตามไทยมาติดๆนะครับตรงนี้ครับ
นะครับ ใช่ครับไอ้นั่นคือส่วนของญี่ปุ่นนะครับส่วนของ
อ๋อนี่ยกเลิกวีซ่าในสมัยท่านไปเป็นทูตที่โตเกียวญี่ปุ่นนะครับ
ใช่ครับ
อ๋อ
ฮะ ส่วนส่วนฟิลิปปินส์เนี่ยเอ่อเนื่องจากเกาะเยอะไปหน่อย นะครับคือญี่ปุ่นเนี่ยมันมีเกาะน้อยฮะมันมีเกาะใหญ่ๆก็อยู่สี่เกาะ
อ๋อ ครับ
ใช่ไหมครับแล้วก็โอกินาวาก็อยู่ข้างนอกไป
เออ
นะฮะแต่ประเทศนี้มัน เจ็ดพันหนึ่งร้อยเจ็ด เกาะ
มันก็ยิ่งดีมันได้ที่เที่ยวเยอะไม่ดีอะครับ
คือถ้าเกิด ไม่ครับมันไอ้ infrastructure มันพัฒนาลำบากนะครับเพราะว่าบางเกาะเล็กๆอย่างเงี้ยฮะพลเมืองอยู่สิบห้าคนยี่สิบคนไม่รู้จะดูแลยังไง
อ๋อ <laughs>
ใช่ไหมครับอ่าไอ้ตรงนี้คือคือจริงๆมันแพงนะครับถ้าเกิดเกาะเยอะไปเนี่ย
อ๋อการลงทุนต่างๆในพื้นฐานนะครับ
ฮะ ใช่ครับในการพื้นฐานเนี่ยยาก
การขนส่ง
ใช่
คมนาคมขนส่งมวลชน
ฮะ ครับ
ให้บอกที่นี่นี่ขึ้นชื่ออย่างหนึงคือเรื่องรถติดจราจรติดขัดมากเลยนะครับท่านทูตครับ
ติดขัดมากครับแล้วก็คนที่นี่เองเนี่ยนะครับบางบ้านเนี่ยถ้าเกิดไปที่ หมู่บ้าน North Forbes นะครับที่ทางทำเนียบเอกอัครราชทูตอยู่เนี่ย จะมีแต่รถโรลส์รอยนะฮะจะมีแต่ Porsche มีแต่รถดีๆฮะ
ไฮโซหมดเลยครับ
ไฮโซหมดเลยครับบางบางบ้านเนี่ยนะฮะมี Aston Martin อยู่สิบห้าคัน
โอ้โห
นะครับ คือคือที่นี่คนรวยก็รวยจริงๆที่นี่คนรวยก็รวยจริงๆนะฮะส่วนคนจนนี่ก็จนเลย
อีเมลดามาคอสเหรอ <laughs> รวยก็รวยแบบโอ้โห แล้ว
ฮะคือเขาแบ่งแยกอย่างอย่างอย่างชัดเจนตัว จี ดี พี เนี่ยนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า billion นะฮะ นะครับในปี
อืม
สองพัน สิบห้า นะครับเออสิบสี่เนี่ยนะครับแต่ว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี เนี่ยมัน generate โดยห้าสิบตระกูลใหญ่แค่นั้นเอง
แล้ว
ครับ
ถือว่าเป็นช่องว่างระหว่างคนรวยกับคนจนที่ชัดเจนและแตกต่างกันอย่างสุดขั้ว อย่างที่ตั้งของสถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงมะนิลาแห่งนี้ก็คือย่านมากาติ ซึ่งถือว่าเป็นย่านธุรกิจการค้าการลงทุนที่สำคัญ อารมณ์ก็คงจะเอ่อคล้ายๆกับถนนสีลมสาทรบ้านเรานั่นเองนะครับ ซึ่งที่นี่ก็ดูจะหรูหราพารากอนอย่างที่เห็นเนี่ยแหละ แต่ถ้าหากเราขับรถออกมาอีกไม่ไกล ก็จะได้เห็นอีกบรรยากาศที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลย
คือสำหรับคนเขาเองเนี่ยนะฮะเป็นคนที่มีจิตใจร่าเริงนะครับเขาเขา
แล้ว
enjoy นะฮะร้องรำทำเพลงเขาชอบมากนะครับ
อ๋อ อ๋อ
แม้กระทั่งวันเกิดเนี่ยนะฮะ
ครับ
ฟังแล้วจะน่าตกใจไม่มีเงินเนี่ยนะฮะไปกู้เงินเพื่อจะจัดวันเกิดเขาก็ทำ
แล้วครับ
อ่าดังนั้นไอ้ตรง
อ๋อเป็นสุขนิยมแนวสุขนิยม
ฮะ มาสุขนิยมเลยนะฮะแต่ว่าไอ้นี่ก็ตามนี่นะฮะจะสุขนิยมยังไงก็ตามเนี่ยนะฮะประเทศไทยเองเนี่ยไม่ควรจะทำตามนะครับคือคนไทยอย่าไปทำอย่างนั้นนะครับเพราะในที่สุดระยะยาวเนี่ยมันจะ
<laughs> เออ
suffer มากกว่า
อืมครับปัญหาใหญ่ของคนไทยที่อยู่ในฟิลิปปินส์นี่ตอนนี้คือเรื่องอะไรครับ
ครับ ในการมาทำงานเนี่ยนะครับเนื่องจากทางฟิลิปปินส์เนี่ยมันมีหน่วยงานเนี่ยค่อนข้างที่จะซับซ้อนกันเยอะนะครับในการขอวีซ่าเนี่ยต้องติดต่อหลายหน่วยมาก
อ๋อ
นะครับถึงแม้เขาจะมี บี โอ ไอ เหมือนบ้านเรานะครับจริงๆ
ครับ
บี โอ ไอ บ้านเราเนี่ย เขาเป็นต้นแบบนะครับประเทศฟิลิปปินส์เป็นต้นแบบ
แล้วครับ
ฮะแต่ขณะนี้ บี โอ ไอ บ้านเราพัฒนาไปเยอะมากครับในขณะที่เขาเป็นอาจารย์เราหลายเรื่องเลย
อ๋อ แต่เขากลับไม่พัฒนาเท่าที่ควร
เขาอาจจะถือได้ว่าไอ้จุดที่เขา
อืม
แนะนำไปเนี่ยมันเป็นสูงสุดของที่เขาปฏิบัติได้ นะครับเขาเลยไม่อยากจะพัฒนาเพิ่มนะครับ
อ๋อ ครับ และที่วันนี้ผมมาสัมภาษณ์ท่านทูตธนาธิปนะครับก็เป็นสถานเอกอัครราชทูตไทยประจำที่ฟิลิปปินส์อยู่ในกรุงมะนิลาเมืองหลวง
ครับ ครับ ครับ
อันนี้เป็นตึกเก่าหรือไงฮะ
ที่น่ายินดีเนี่ยนะครับก็คือว่าสถานเอกอัครทูตณกรุงมะนิลาเนี่ยนะครับเป็นแห่งแรกนะครับที่เป็นเขาเรียกทีมไทยแลนด์
ยังไงครับ
คือ ในสมัยก่อนเนี่ยจะมีการตั้งเป็นทีมไทยแลนด์ขึ้นมาก็คือเป็นหน่วยงานหลายหน่วยของราของราชการไทยนะครับมาอยู่ร่วมกัน
ครับ อ๋อ
ภายใต้ One Roof Policy นะครับสถานที่แห่งนี้นะครับประเทศสถานเอกอัครทูตณกรุงมะนิลาเนี่ยเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม สองพันห้าร้อยยี่สิบหก เนี่ยได้จัดตั้งขึ้นนะครับตึกนี้ซื้อมา สองพันห้าร้อยยี่สิบหก นะครับแล้วก็อยู่สภาพนี้ตลอดเลย
อ๋อ
นะครับซึ่ง
สามสิบปีนะครับ
สามสิบ ปีครับนี่ถึงเวลาที่ต้องพัฒนาแล้วครับ
แม่เรียกว่าใช้ได้คุ้มค่าจริงๆสำหรับสถานเอกอัครราชทูตแห่งนี้และเนื่องด้วยเป็นอาคารเก่าเรื่องอารยสถาปัตย์หรือ Friendly Design ก็ยังไม่พร้อมเท่าที่ควรแต่ก็กำลังจะพัฒนาปรับปรุงให้ทันสมัยเร็วๆนี้แหละครับ
แต่ถ้าเกิดเกิดพี่กฤษณะเดินทางไปตามตึกใหม่ๆในเมืองมากาติเนี่ยนะครับก็จะเห็นได้ว่าตามศูนย์การค้าต่างๆไม่ว่าจะเป็นพวกกรีนเบลนะครับพวกนี้เขาจะมี ทางเดินลาดนะครับต่างๆเนี่ยสำหรับ ให้อำนวยความความสะดวกนะครับแก่ประชาชนโดยโดยทั่วไปอยู่
และนี่ก็คือย่านธุรกิจในกรุงมะนิลาประเทศฟิลิปปินส์ สองพันสิบหก ซึ่งไม่ว่าจะมองไปทางไหนก็ดูทันสมัยใหญ่โตกว้างขวางและที่สำคัญมีอารยสถาปัตย์สัญลักษณ์แห่งความเสมอภาคเท่าเทียมกันอีกด้วยซึ่งส่วนหนึ่งนั้นก็เป็นผลมาจากกฎหมายที่ท่านทูตบอกว่ามีมานานแล้วนั่นเองครับ ส่วนท่านทูตเองมาประจำอยู่ที่นี่ประมาณสิบเดือนแล้วบทบาทหน้าที่ภารกิจเนี่ยเข้มข้นขนาดไหนล่ะครับเนี่ย
ทางกระทรวงการต่างประเทศก็จะส่งมาตลอดนะครับอย่างเช่น
เออ
มีคณะไหนจะเดินทางมาพบเพื่อจะมาสำรวจลู่ทางนะครับเอกชนจากประเทศไทยนะครับหน่วยงานของรัฐนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งปีที่แล้วเนี่ยค่อนข้างจะยุ่งมากเพราะว่า ประเทศฟิลิปปินส์เนี่ยเป็นเจ้าภาพของ เอเปค นะครับก็เพิ่งจบไปเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วเอง
อ๋อ
นะครับถ้าเกิดเกิดพี่กฤษณะจำได้
ครับ
สิบเจ็ดถึงสิบเก้า นะครับแต่ว่าในระหว่างนั้นทั้งปีนะครับก็จะมีการประชุม sideline ต่างๆนะครับ side event ซึ่งจะมีการประชุมรวมแล้วเนี่ยปีหนึ่งประมาณสามร้อยกว่าประชุม
อืม โอ้โอ้โห
นะครับที่เกิดขึ้นครับ
เจอประธานาธิบดีเขา บ้างเนี่ยครับ
บ่อยครั้งครับเมื่อวานก็เพิ่งเจออยู่หยกครับครับเพราะว่าเมื่อวานนี้ทางประธานาธิบดีก็ได้เลี้ยงปีใหม่นะครับให้แก่คณะทูตนะครับแล้วก็พวก
อ๋อ
รัฐบาลนะครับผู้แทนรัฐบาลระดับสูงนะครับแล้วก็ปีนี้เองเนี่ยจะเป็นปีสุดท้ายนะครับของประธานาธิบดีน้อยๆนะครับที่จะ
อ๋อ
จัดงานนี้เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะเลือกตั้งวันที่ เก้า พฤษภานี้แล้ว
อันนี้คือจะครบวาระเหรอครับ
ครบแล้วครับคือ
สี่ปีอะโอ้หกปีเหรอครับโอ้แป๊บเดียวนะฮะ
หกปี หกหกของเขาหกปีแล้วก็ต่อไม่ได้นะฮะ คือ หก ปีปั๊บก็จบเลย ไม่ต้องกลับมาเป็นใหม่ละ ครับ
อ๋อครับ
ฮะ
งั้นคราวต่อไปก็ต้องเปลี่ยนคนใหม่แล้วประธานาธิบดี
เปลี่ยนคนใหม่ ครับ ตอนนี้ก็กำลัง
อ๋อ
ตอนนี้ถ้าเกิดเกิดพี่เดินทางเนี่ยพี่จะเห็นแล้วว่าป้ายหาเสียงเนี่ยกำลังเริ่มออกแล้วนะฮะ ฮะเพราะหลังจากนี้จะเป็นความเข้มข้นของการลง
อ๋อ
เอ้ย ของการหาเสียงละครับ
หาเสียงแล้ว แล้วการหาเสียงป้ายเป้ยเขานี่มากเหมือนเมืองไทยไหมครับ
เอ่อ ผมยังไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่ามันเป็นครั้งแรกของผมที่นี่
<laughs> อ๋ออ๋อใช่ใช่
นะครับฮะ ดังนั้นผมก็เลยต้อง observe ต่อไป
อืมครับ
ฮะ
อ่ะเดี๋ยวช่วงนี้ยืดเส้นยืดสายให้ท่านทูตพาล้วงวอลลุ่มสถานทูตกันหน่อยครับ
นี่ครับแหมนี่ก็เป็นวอลลุ่มครับท่านทูตครับอันนี้เป็นทำที่อะไรบ้างครับนี่ฮะ
ใช่ครับ ก็ทุกทุกส่วนของสถานเอกอัครราชทูตจะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็มีทางเจ้าหน้าที่ทุกท่านอยู่นะครับ
โอ้ นี่ครับหัวใจนะครับนี่ครับทีมงานท่านทูตนะครับ
ขณะนี้ก็จะเจอกับกงสุลใหญ่นะฮะ คุณสมใจ
โอ้โห
นะครับ
อันนี้เตรียมประชุมใหญ่นะครับตอนเย็นนี้นะครับ
ใช่ครับ นะครับมีครบชุด้หมดครับตรงนี้นะครับ
โอ ทีมงานสถานทูตไทยนี่เป็นคนไทยทั้งหมดเลยไหมครับหรือว่ามีต่างชาติด้วยครับ
ครับ มีต่างชาติฮะ ก็มีคนไทยจริงๆก็คือที่มาจากกรุงเทพนะครับ ก็ทั้งหมด
อ๋อ
รวมผมด้วย เจ็ด คน
โอ้ก็ไม่เยอะนะครับ
นะครับ ถือว่าเป็นออฟฟิศขนาดเล็กนะครับ
อ๋อครับ
อาจจะกล่าวได้ว่าเล็กสุดในอาเซียนทั้งหมดนะครับ
โอ้
ก็เป็นเรื่องที่เราอาจจะต้อง พิจารณาปรับปรุงนะครับ เพราะว่าเมื่อคำนึงถึงผลประโยชน์ที่ประเทศไทยได้รับจากประเทศนี้ก็ค่อนข้างจะเยอะมากนะครับ
ครับ อืม
วันนี้เป็นการประชุมใหญ่
สวัสดีครับท่านครับสวัสดีครับ
นะครับนี่ก็ท่านผู้ช่วยทูตทอนะครับ สวัสดีครับ
โอ
ผู้ช่วยท่านผู้ช่วยทูตทร
้นี่ครับ วันนี้เป็นทีมไทยแลนด์เลยนะครับ
ใช่ครับ นั่นก็พี่อุ้ยจากการบินไทยนะครับ
โอ้สวัสดีครับ
แล้วก็นี่ท่านอทนะครับเอ่อมุนินนะครับ
โอ้นี่ครบทีมเลยครับ
ใช่ครับ
ห้าทหารเสือ
หามาหมดครับ
อันนี้เป็นชั้นล่างเลยนะครับท่านผู้ชมครับนี่เข้ามาเนี่ยจากถนนไทยแลนด์นะครับ
แผนกกงสุล ไอ้นี่ชั้นล่างครับ ฮะ ครับ
อันนี้เป็นถนนไทยแลนด์เลยเหรอท่านผู้ชมครับ
ใช่ครับ เป็นของเรานะฮะ เลขที่ หนึ่งศูนย์เจ็ด
อ๋อ
นะครับ เอ่อ Thailand Street
อ๋อนี่ทางการเป็นฟิลิปปินส์เขาให้ใช้ชื่อประเทศไทยนะครับ
ใช่ครับ
โอ
คือจริงๆตรงนี้เป็นโอกาสดีนะครับ
้
เพราะว่าบนถนนเส้นนี้เนี่ย มันมีสถานทูตอยู่เยอะ นะครับ เพียงแต่ว่าเขาให้ชื่อประเทศไทย ดังนั้นก็ต้องถือได้ว่าเป็นความภูมิใจของคนไทยนะครับ
อ๋อ
ดังนั้นคนไทยเองเนี่ยเวลาเดินทางมาที่ฟิลิปปินส์นึกอะไรไม่ออกนะครับ จำได้จำไว้อย่างเดียวนะครับ ว่าสถานทูตไทยตั้งอยู่บน หนึ่งศูนย์เจ็ด Thailand Street มากาติ
โอ้ถนนประเทศไทยโอ้โหเนี่ยก็แสดงว่าประเทศฟิลิปปินส์ก็ให้ความสำคัญกับประเทศไทยมากเลยนะครับ
ถนนประเทศไทยครับ เราเป็นอาเซียนนะครับ
โอ
ด้วยกั้นเรา มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดมากครับ
แล้วชาติอื่นมีไหมสิงคโปร์มาเลเซียถนนมาเลเซียถนนบรูไนเงี้ย
สิงคโปร์ไม่มีฮะไม่มีเอ่อตั้งแต่มายังไม่เห็นครับ
โอ้
นะครับ
โหนี่เห็นไหมฮะประเทศไทยแล้วไม่ธรรมดานะครับนี่แต่ละวันก็จะมีคนมาติดต่อนะครับใช่ไหมฮะ
ฮะ ฮะ สวัสดีครับ
ที่เกี่ยวกับประเทศไทย
ใช่ครับ
หรือว่าฟิลิปปินส์จะไปทำการค้าเมืองไทยหรืออะไรก็แล้วแต่ก็มาที่นี่ใช่ไหมฮะ
ฮะ ครับใช่ครับ
และข้างล่างนี่เป็นอะไรครับท่านทูตครับชั้นล่างเนี่ยครับ
อันนี้เป็นแผนกกงสุลนะฮะแผนกวีซ่า
ท่านทูตครับพอประเทศไทยแล้วก็ฟิลิปปินส์แล้วก็ทุกชาติสิบชาติเนี่ยเข้าเป็นประชาคมอาเซียนเนี่ยทำให้แต่ละชาติโดยเฉพาะไทยฟิลิปปินส์เนี่ยมีการเดินทางมากขึ้นไหมครับมีการไปมาหาสู่กันเนี่ยครับ
ครับ ครับ คนไทยปัจจุบันเดินทางขึ้นมาเยอะมากนะฮะเพราะว่าฟิลิปปินส์เองเนี่ยเดินทางไปประเทศไทยประมาณปีหนึ่งแสนกว่าคนประมาณแสนห้า
ส่วนใหญ่ไปทำอะไรครับไปเที่ยวหรือไป
ไปเที่ยวครับคือของเราเนี่ยถือได้ว่าเป็น
อ๋อ
ที่ช้อปปิ้งนะฮะของของอาเซียนอยู่นะครับเมื่อสองวันที่แล้วเนี่ยผมทานข้าวกับเจ้าของห้างลูสตัน
อ๋อ ครับ
นะครับเขาก็เล่าให้ฟังว่าเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ยทางห้างเซ็นทรัลเนี่ยต้องมาดูงานเขา นะครับแล้วทุกวันนี้เนี่ยกลายเป็นว่าเขาต้องไปดูงานบ้านเราแทน
โอ
นะครับเพราะว่าการจัดแต่งต่างๆเนี่ยของเราจะดีกว่าเยอะมากในปัจจุบัน
้ โอ้ครับเอ๊ะตรงนี้ถ้าเกิดฟิลิปปินส์จะไปเมืองไทยต้องทำวีซ่าไหมครับ
ครับ เอ่อภายใต้ความตกลงอาเซียนเนี่ยถ้าเกิดไปเพื่อการท่องเที่ยวนะครับสามสิบวันเนี่ยไม่ต้องขอ นะครับแต่ว่า
อ๋อเช่นจะนึกไปพรุ่งนี้ไปได้เลยหรือไปตอนบ่ายตอนค่ำนี่ไปได้เลย
ไปได้เลยครับนะครับ
แต่ขอให้มียังมีเงินอย่างเดียว <laughs> พาสปอร์ตนะ
ขอให้มีเงินอย่างเดียวนะครับแล้วก็พาสปอร์ตมีอายุอยู่ นะครับคือเครื่องบินเนี่ยนะฮะมันมีทั้งการบินไทยมีทั้งฟิลิปปินส์แอร์ไลน์นะครับดังนั้นถือได้ว่าวันหนึ่งเนี่ยเราเดินทางได้ประมาณสิบสองเที่ยวฮะ
อ๋อ โอ้สะดวกเลยสะดวกมากนะครับ
สะดวกมาก ครับ
นี่แหละครับ หลากมุมหลากมิติ พร้อมเกร็ดที่น่าสนใจของประเทศฟิลิปปินส์เดี๋ยวช่วงนี้คงต้องพักกันสักครู่ แล้วเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าล้วงบ้านท่านทูตธนาธิป พร้อมหลังบ้านคนเก่ง มาดามมนทิพย์ อุปัติศฤงค์ ที่ North Forbes Village หมู่บ้านรวมคนดังระดับโลก ช่วงหน้าห้ามพลาดนะครับ